เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพัฒนาการ
โอ้
ว้าวุ่นวุ่นวาย
สวัสดีค่ะ เข้าเมืองเข้าเมือง เราเอารถพ่วงเข้าเมือง
ว้าวุ่นวุ่นวาย
ขับต่อไปบนถนนพัฒนาการอีก แปดร้อยเมตร
คือ ตอนนี้ ตีสี่นะคะตีสี่ จะสว่างแล้ว มาดูบรรยากาศในเมืองกันอันนี้ เช้าเช้า โอ้ ตอนนี้รถยังโล่งอยู่ รถยังไม่เยอะ ว่าพัฒนาการ
อีก สามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพัฒนาการ ห้าสิบแปด
อืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพัฒนาการ ห้าสิบแปด
อืมเดี๋ยวตรงนี้แหละ อืม
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวขวา
จะถึงแล้วจะถึงแล้วตรงไหนเนาะ มาลุ้นรอดูว่าทางเข้า เข้าตรงนี้บ่
นี่หรือเปล่าวะทางเข้าโรงเรียน นี่แหละโรงเรียน
เช้าเช้านั่นโรงเรียนขวามือนี่ไง เข้าตรงนี้หรือเข้าข้างๆไหน
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
มีเลี้ยวขวายังไงโรงเรียนไม่เปิด เข้าประตูทางไหนวะ ทางเข้าโรงเรียนอะไรน้อยเถอะ
ถึงแล้วโอ้ย
ขึ้นหกโมงเช้า
สวิตช์เขานี่เนาะ ถึงแล้วโรงเรียน
โรงเรียน
อุดมศึกษา
ของเราน่าอยู่
พัฒนาการ โอ้ยใช้รีโมทเด้อกดปุ่มบานเลื่อนประตูไปแล้ว นี่ก็ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะหน้างานต่อไปนะคะของเรา ก็ที่โรงเรียนค่ะที่โรงเรียนวันนี้เรามาโรงเรียน เออช่างเอี่ยวกำลังไปคุยอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอรอดูกันต่อนะคะกลางวัน เดี๋ยวเรา เอาบรรยากาศตอนขึ้นของมาให้ดูนะจ๊ะว่าเรามาทำอะไรกันที่โรงเรียน ถอยมาจอดนะคะเรียบร้อยเตรียมขึ้นนะคะ เรามาถึงตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าเกือบตีห้าเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียม ขึ้น อืมโต๊ะเก้าอี้นะคะ เรามาดูกัน นี่ โอ้นี่ค่ะโต๊ะเก้าอี้อยู่ตรงนี้เป็นชุดเป็นชุด โอ้
บะไอ้
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้อยู่นี่นะ โอ้ น่าจะเป็นเก้าเก้าอี้อ่าโต๊ะ ชุดเก่านะคะ โรงเรียนน่าจะโละเนาะ โรงเรียนน่าจะโละนะคะ แล้วเขาก็ อ่า ทำบุญนะคะ ทำบุญ ไปที่วัด อันนี้เขาถวายบ่จ้ะ
ถวาย
อืม อันนี้สวยขอหลวงตาสักชุด <laughs> จ้ะ เนาะเป็นเป็นเป็นพลาสติกไง
เอาตามหลัง ว่าเหล็กขึ้นก่อน เอาไม้ก่อน ไม้ก่อน อันไหนก่อนโอเค เสนอมาเดี๋ยวจัดไป
<laughs> อันนี้ก็ขึ้น อ่ะ สองพันชุดค่ะ ทั้งหมด สองพันชุด ทางโรงเรียนก็ได้ ถวายนะคะ ถวาย